น้ำสมุนไพรสกัดเข้มข้น Herb for Heal เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ต้านการอักเสบ บรรเทาอาการไอ เจ็บคอ ขับเสมหะ ถอนพิษไข้ บำรุงปอด บำรุงกำลัง ปกป้องเซลล์ในร่างกาย มีส่วนผสมของกระชายขาว ซึ่งอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ต้านการอักเสบ บำรุงกำลัง ลดน้ำตาลในเลือด พลูคาว ต้านการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันการทำลายเซลล์ในร่างกาย บำรุงปอด มะขามป้อม มีฤทธิ์ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ต้านการอักเสบ ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยขับเสมหะ ลดอาการไอ ว่านปีกนางฟ้า แก้บิดเรื้อรังจากการติดเชื้อ บอระเพ็ด แก้ร้อนใน บำรุงไฟธาตุ ลดน้ำตาลในเลือด เป็นยาอายุวัฒนะ เอนไซม์จากกล้วย ช่วยบำรุงส่งเสริมให้ระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้น น้ำผึ้ง แก้ไอ แก้เจ็บคอ ลดอาการท้องผูก เกลือหิมาลัย ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยชะลอวัย ช่วยดูดซึมสารอาหารในลำไส้ วิธีรับประทาน รินใส่แก้วอมไว้ในปากนานถึง 15 วินาที แล้วค่อยกลืน รับประทานก่อนอาหาร 2 เวลาเช้าเย็นเป็นประจำทุกวัน หรือจากคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ